ทั้งโลกต้องตกตะลึงเมื่อประเทศฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับภัยพิบัติร้ายแรงที่ไม่มีใครคาดคิด คลื่นลมพายุขนาดใหญ่พัดถล่มพื้นที่ชายฝั่งและเขตชุมชนสำคัญในชั่วข้ามคืน เมืองหลายแห่งถูกน้ำท่วมหนักบ้านเรือนหลายหมื่นหลังพังทลายลง ผู้คนจำนวนมากต้องอพยพหนีตายขึ้นไปยังพื้นที่สูง หลายครอบครัวต้องสูญเสียทุกสิ่งที่มีไปในพริบตา เสียงร้องไห้และเสียงขอความช่วยเหลือดังระงมไปทั่วเมือง ภาพเหตุการณ์เหล่านี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว และทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องสะเทือนใจ รัฐบาลฟิลิปปินส์ประกาศภาวะฉุกเฉินทันที หน่วยกู้ภัยในประเทศทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน แต่กำลังคนและทรัพยากรที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างมหาศาล ขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ก็ต้องเจอกับถนนที่ถูกตัดขาดและสะพานที่ถูกน้ำพัดพังไปหมด ทุกนาทีคือการแข่งกับเวลาเพื่อช่วยชีวิตผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนี้ข่าวที่ทำให้ทั้งประเทศฟิลิปปินส์ต้องหลั่งน้ำตาออกมาคือ เมื่อประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยได้ออกมาประกาศพร้อมให้ความช่วยเหลือทันที รัฐบาลไทยส่งสัญญาณด่วนถึงทางการฟิลิปปินส์ว่าจะจัดส่งทีมกู้ภัย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่และเครื่องบินลำเลียงสิ่งของจำเป็นไปช่วยเหลือโดยไม่รอคำขออย่างเป็นทางการ ความรวดเร็วและน้ำใจของคนไทยทำให้ชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากรู้สึกซาบซึ้งและกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เครื่องบินลำแรกจากไทยบรรทุกอาหาร ยาและเครื่องกรองน้ำกว่า 20 ตันพร้อมทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า 100 นายเดินทางถึงกรุงมะนิลาในเช้าวันถัดมา ทันทีที่ลงจอดเจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์และประชาชนที่มารอรับต่างพากันโบกธงชาติไทยและร้องขอบคุณด้วยน้ำตา หลายคนกล่าวว่าเราจะไม่มีวันลืมมิตรภาพนี้ บางคนถึงกับคุกเข่าขอบคุณทีมช่วยเหลือจากไทยที่เดินทางมาช่วยในเวลาที่ยากลำบากที่สุด สื่อฟิลิปปินส์รายงานข่าวการมาถึงของทีมไทยอย่างต่อเนื่อง พร้อมชื่นชมว่าความช่วยเหลือของไทยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของรัฐบาลต่อรัฐบาล แต่เป็นน้ำใจของพี่น้องอาเซียนที่แท้จริง โซเชียลมีเดียในฟิลิปปินส์เต็มไปด้วยข้อความขอบคุณประเทศไทย หลายโพสต์มียอดแชร์นับแสนภาพของเจ้าหน้าที่ไทยที่กำลังช่วยผู้ประสบภัยในหมู่บ้านเล็กๆ กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังท่ามกลางความสิ้นหวัง ในอีกด้านหนึ่งคนไทยจำนวนมากก็ออกมาร่วมบริจาคสิ่งของและเงินช่วยเหลือ มีการตั้งศูนย์รับบริจาคในหลายจังหวัดทั่วประเทศ ภาพของเด็กนักเรียนที่นำเงินเก็บเล็กๆน้อยๆมาช่วยเหลือเพื่อนในฟิลิปปินส์ทำให้ผู้คนต่างรู้สึกอบอุ่นและภาคภูมิใจในน้ำใจของคนไทย โลกออนไลน์ไทยเองก็เต็มไปด้วยข้อความให้กำลังใจ เช่น สู้ๆฟิลิปปินส์เราอยู่ข้างคุณเสมอ หรือเพื่อนแท้ไม่ทิ้งกัน ซึ่งถูกแชร์อย่างกว้างขวาง ในเวลาต่อมาผู้นำประเทศฟิลิปปินส์ได้ออกมาแถลงข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ขอบคุณประเทศไทยอย่างสุดซึ้งเขากล่าวว่า ในเวลาที่เรามืดมนที่สุดประเทศไทยคือแสงสว่างที่ยื่นมือมาช่วย เราจะจดจำสิ่งนี้ตลอดไป คำพูดนี้กลายเป็นประโยคที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก และถูกสื่อสากลนำไปพูดถึงว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในภูมิภาคเอเชีย หลังจากผ่านไปหลายสัปดาห์ทีมกู้ภัยจากไทยยังคงทำงานอย่างไม่หยุดพัก ช่วยซ่อมแซมโรงเรียนโรงพยาบาลและระบบน้ำสะอาดในพื้นที่ประสบภัย หลายคนในฟิลิปปินส์กล่าวว่า ถ้าไม่มีทีมจากไทยเราอาจไม่รอดมาถึงวันนี้ เด็กๆฟิลิปปินส์วาดภาพธงชาติไทยคู่กับธงชาติของตนเอง พร้อมข้อความ Thank you Thailand ซึ่งกลายเป็นภาพไวรัลทั่วโลกออนไลน์ เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายฟิลิปปินส์ได้จัดพิธีเล็กๆ เพื่อแสดงความขอบคุณต่อเจ้าหน้าที่และประชาชนไทยที่มีส่วนช่วยเหลือในครั้งนี้ เสียงเพลงแห่งความหวังและมิตรภาพดังขึ้นพร้อมน้ำตาแห่งความซาบซึ้งที่ไม่มีวันลืม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การช่วยเหลือทางมนุษยธรรม แต่เป็นเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องของมิตรภาพที่ไม่มีพรมแดน เรื่องราวครั้งนี้ทำให้โลกเห็นว่า แม้เราจะมีความแตกต่างกันในภาษา วัฒนธรรมหรือภูมิประเทศแต่เมื่อเกิดภัยพิบัติหรือความทุกข์ยาก มนุษยชาติยังคงมีหัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือกันเสมอ ประเทศไทยและฟิลิปปินส์ได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามิตรภาพที่แท้จริงนั้นเกิดจากความจริงใจและน้ำใจที่ไม่มีเงื่อนไข เหตุการณ์นี้จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาติ เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือความเห็นอกเห็นใจและความเป็นพี่น้องแห่งอาเซียน ที่แม้พายุจะทำลายบ้านเมืองได้ แต่ไม่อาจทำลายความอบอุ่นในหัวใจของมนุษย์ได้เลย